หลายๆคนยังมีปัญหาในเรื่องการเคลื่อนที่ไปรับลูกตามมุมต่างๆอยู่หรือเปล่าครับ มีคำถามเข้ามาจากแฟนๆรายการนะครับ ถามเข้ามาถึงเรื่องการเคลื่อนที่ว่าทำไมถึงเคลื่อนที่ไปรับลูกไม่ค่อยทัน หรือว่าไปรับทันก็จริงแต่ลูกที่ตีออกไปอ่ะมันเป็นลักษณะสุดเอื้อมตีแบบไม่มีประสิทธิภาพเลย เราจะมีวิธีการฝึกยังไงนะครับให้เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น แล้วก็ไปเล่นลูกต่างๆได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น วันนี้ผมจะมาบอกวิธีฝึกกันครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับ Coach Me If You Can นะครับรายการที่นำเสนอสาระความรู้ในทุกๆด้านของแบดมินตันนะครับอยู่กับผมเช่นเคย โค้ชเป้งเมตไตรอมาตยกุลนะครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเคลื่อนที่นะครับว่าลักษณะวิธีการรวมถึงเบสิกในการเคลื่อนที่นะครับและวิธีการฝึกทำยังไงให้เราเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นและสามารถไปเล่นลูกแต่ละลูกได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้มาฟังวิธีการกัน ก่อนอื่นเรามาบอกลักษณะก่อนนะครับคือหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราดูการแข่งขันในระดับโลกเนี่ยเขาเคลื่อนที่ไม่ได้เหมือนเบสิกที่เราฝึกคือผมจะต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับว่ารูปแบบการเคลื่อนที่เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ หลักการสำคัญเลยก็คือเคลื่อนที่ไปหาลูกให้เร็วที่สุดนะครับคือมันมีระดับในการฝึกก็คือเป็นระดับของพื้นฐานการฝึกก็คือเบสิก นะครับเบสิกการเคลื่อนที่เนี่ยเราจะใช้การฝึกเคลื่อนที่แบบสไลด์แทบจะทั้งนั้นเลยนะครับแต่ที่เราเห็นในระดับโลกบางทีเนี่ยเขาวิ่งถอยไปตีหรือว่าเขาตบเสร็จเขาวิ่งแบบวิ่ง speed เข้ามาข้างหน้าตบซ้ำอะไรอย่างเงี้ย นั่นมันเป็นระดับ Advanced แล้วนะครับอันนี้เลยอธิบายให้เข้าใจก่อนเดี๋ยวจะสงสัยว่าเอ๊ะระดับโลกก็ทำไม่ถูก basic ที่ผมบอกหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะครับก็คือในระดับ Advanced หรือไม่ต้องระดับโลกหรอกครับคนที่ตีชำนาญแล้ววิ่งชำนาญแล้วเนี่ยบางคนก็เข้าหาลูกในบางจังหวะก็ไม่ได้ใช้การสไลด์นะครับถอยตบปั้งวิ่งพรวดเข้ามาซ้ำอย่างเงี้ยเห็นบ่อยๆเลยนะครับแต่ว่าพื้นฐานที่เราให้ฝึกจากการสไลด์ก่อนเพราะว่าเราจะได้ปรับในจังหวะการตีจังหวะการเคลื่อนที่ให้ถูกต้องก่อนว่าสเต็ปการเคลื่อนที่รวมถึงจังหวะก้าวขาในจังหวะสุดท้ายที่เล่นเนี่ยเราจะเล่นลูกแบบไหน นะครับมันก็เลยต้องฝึกเริ่มจากการสไลด์ตัวก่อนนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการฝึกนะครับว่าที่เพื่อนๆถามเข้ามาว่าเคลื่อนที่ไปตามมุมต่างๆไม่ค่อยทันเนี่ยมันเกิดจากอะไร นะครับผมเคยอธิบายไปแล้วว่าการเคลื่อนที่เขาไปเล่นลูกไม่ทันมันมีสองแบบก็คือหนึ่ง ขาเราอะช้าก็คือเราเป็นคนที่เคลื่อนตัวได้ช้า นะครับเรามีลักษณะการเคลื่อนที่แบบไม่ได้คล่องตัว นะครับก็คือกว่าจะไปถึงลูกได้เนี่ยมันค่อนข้างช้าส่วนอีกเรื่องนึงนะครับมันเป็นเรื่องของปฏิกิริยาคือพวกนี้จะเป็นพวกที่หลงจังหวะง่ายเวลาโดนเขาหลอกหรือว่าเวลาโดนแบบเล่นหน้าไม้มาอย่างเงี้ย นะครับเราจะหลงจังหวะง่าย นะครับแต่ถ้าเรารู้ว่าเขาจะตีไปตรงไหนเราสามารถเคลื่อนตัวไปได้เร็วอันนี้คือพวกขาไม่ได้ช้าขาเร็ว นะครับถ้าเรารู้จุดว่าเขาจะตีไปตรงนี้เราเข้าไปได้เร็ว แต่พอเราไม่รู้เขาจะตีไปตรงไหนอะ แล้วเขาหลอกหน้าไม้หรือเขาตีไปเนี่ย เราออกตัวไปช้านะครับเราเริ่มแบบ ลงจังหวะง่ายแล้วออกตัวช้าอันเนี้ยเป็นปัญหาในเรื่องของปฏิกิริยานะครับต้องแยกออกเป็นสองอย่างส่วนวันนี้เรื่องปฏิกิริยาเราจะยังไม่พูดถึงขอมาพูดถึงเบสิกการเคลื่อนที่ธรรมดาก่อน นะครับการเคลื่อนที่เข้าไปเล่นลูกตามมุมต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกเริ่มต้นเราจะฝึกการสไลด์ก่อนนะครับฝึกจากการสไลด์ไม่ว่าจะเป็นหน้าโฟร์แฮนด์หน้าแบ็คแฮนด์หลังโฟร์แฮนด์หลังโอเวอร์เฮดแล้วก็รับลูกตบสองข้างนะครับเราใช้การสไลด์เข้าไปเล่นลูกในจังหวะสุดท้าย นะครับหลักการสำคัญคือข้อแรกนะครับก็อย่างที่บอกไป นะครับก็คือเรื่องของการเคลื่อนที่เราจะฝึกด้วยการสไลด์ขาก่อน นะครับ ข้อที่สองนะครับก็คือเรื่องของการก้าวขาไปเล่นลูกในจังหวะสุดท้ายนะครับเราจะใช้ขาที่ก้าวไปในจังหวะสุดท้ายเป็นข้างเดียวกับแขนที่เล่นนะครับก็คือแขนที่ใช้ตีที่ถือแร็กเก็ตเนี่ยเสมอ นะครับไม่ใช่ว่าคุณตีมือขวาแต่คุณก้าวจังหวะสุดท้ายอ่ะใช้ขาซ้ายก้าวไปอันนี้ผมเจอบ่อยๆเลยนะครับแล้วมันก็จะทำให้ balance เสียแล้วการยันตัวออกมามันจะไม่เหมือน basic ที่ถูกต้องก็คือใช้ตีขวาใช้ขาขวาก้าวไปในจังหวะสุดท้ายตีมือซ้ายก็ใช้ขาซ้ายในจังหวะ สุดท้ายในการก้าวไปนะครับข้อที่สามนะครับก็คือเรื่องของการลงจังหวะสุดท้ายนะครับการลงจังหวะสุดท้ายเราใช้ส้นเท้าเสมอ นะครับคือในการเคลื่อนที่ไปเนี่ยเราอาจจะยืน ไม่ได้ยืนเต็มเท้าคือยืนกึ่งกึ่งปลายเท้านะครับเพื่อความเร็วในการออกตัวแต่จังหวะสุดท้ายที่เราเล่นลูกเนี่ยลงด้วยส้นเท้าเสมอ นะครับลงส้นเท้าก่อนแล้วค่อยลง ปลายเท้าตามไปเพื่อเราจะได้ยันตัวกลับมาได้ข้อต่อมาในการถือแร็กเก็ตเวลาที่เราเคลื่อนที่พยายามถือด้วยท่าเตรียมพร้อมเสมอคืออาจจะไม่ได้ต้องแบบโอ้โหขนาดนี้นะครับแต่ไม้ต้องไม่ได้ทิ้งลงไป นะครับคือตีเสร็จไม้ลากพื้นเลย เวลาจะตีต้องยกมาใหม่ตลอดนะครับอย่างน้อยเตรียมไว้เตรียมไว้นิดนึง เผื่อว่าเวลาเขาตีมาเร็วๆหรือตบยัดตัวหรือเป็นลูกที่ผลักมาแล้วมันมันสามารถแบบยกไม้เกี่ยวได้เร็วอ่ะเราจะได้ทันนะครับแต่ถ้าเราห้อยไม้เนี่ยบางทีเขาตีมาเร็วๆอ่ะเราต้องมายกอีกแล้วมันไม่ทันมันก็ลูกมันก็เลยแล้วส่วนในข้อที่ห้านะครับก็คือเรื่องของการ movement นะครับเมื่อตีเสร็จนะครับหลายๆคนชอบติดนิสัยตีเสร็จแล้วยืนดูลูกอยู่กับที่ก็คืออยู่จุดที่เราตีก่อน นะครับแต่วิธีการที่ถูกต้องเวลาฝึกนะครับเริ่มตั้งแต่วิ่งคอร์ตเลย เวลาที่เราตีเสร็จถ่ายน้ำหนักตัวเข้าไปหาจุด center เสมอ นะครับจุด center ก็คือแล้วแต่ว่าคุณตีเดี่ยวหรือตีคู่ ถ้าคุณกำลังวิ่งคอร์ตหรือว่าตีแบบเดี่ยว คุณเคลื่อนตัวเข้าหาจุดกลางสนามก็คือ center ของสนามเต็มๆเลย นะครับแต่ถ้าคุณเล่นคู่เวลาคุณ save ไปหรืองัดไป คุณถอยเข้าจุด center คือฝั่งที่คุณต้องรับผิดชอบนะครับพอเล่นคู่เวลาเกมรับเรายืนคนละฝั่งนึกออกไหมครับ คู่ขายืนครึ่งหนึ่งเรายืนครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็เข้า center ในครึ่งหนึ่งของที่เราเป็นคน อ่าเป็นฝ่ายรับผิดชอบนั่นแหละครับ นะครับแต่ย้ำว่าเราตีเสร็จอ่ะให้เรารีบเข้า center เพื่อเตรียมพร้อมลูกต่อไปเร็วๆนะครับอย่าไปตีเสร็จแล้วก็แช่อยู่ที่เดิมแล้วก็ speed เข้าไป อันนี้จะทำให้คุณโดนหลอกง่าย เพราะเวลาเมื่อคุณตีเสร็จแล้วหยุดดูจังหวะ แล้วเขาจะตีมาเราก็จะกลัวไม่ทันนึกออกไหมครับเพราะเราทิ้ง space เยอะ เช่นคุณตีไปถอยไปตีลูกหลังเปี้ยง แล้วก็หยุดดูว่าเขาจะตีลูกอะไร เราก็ต้องกลัวแล้วเขาจะตัดเร็วๆ พอเรา speed เข้าไปอีกทีเนี่ยเราโดนเขาหลอก save เนี่ยหลงละ นะครับ เพราะฉะนั้นเข้าไป center เพื่อให้พื้นที่ในการที่เขาตีน้อยแล้วเราก็จะระวังได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับถ่ายน้ำหนัก ถ่ายน้ำหนักเข้าไปยังจุดที่เราจะวิ่งเข้าไปอะครับ แล้วเคลื่อนที่เข้าไปรอเลย นะครับ ยิ่งเคลื่อนที่เข้าไปจุด center ได้เร็วอะเขายิ่งตียากเพราะเราจะปิดพื้นที่ได้เร็ว นะครับ อันนี้ก็คือ ห้า เรื่องหลักๆนะครับของ basic พื้นฐานการเคลื่อนที่ก่อน ส่วนวิธีการฝึกนะครับ แน่นอนการเคลื่อนที่ไปมุมต่างๆ อย่างที่บอกมันมีเรื่องของความเร็วกับปฏิกิริยา เราต้องฝึกทั้งสองอย่างนะครับ แต่วันนี้เราจะมาบอกวิธีการฝึกในเรื่องของความเร็วก่อน คือผมจะแนะนำสองโปรแกรมหลักๆ ก็คือเรื่องของการวิ่งคอร์ดแล้วก็การวิ่งกลับตัวแบบสั้นๆนะครับ เพื่อเพิ่ม speed การกลับตัวเนี่ยให้เราแตะที่เส้นเลยนะครับ แตะเส้นปุ๊บแล้วก็ขึ้นมากลับตัว speed ไปหาอีกเส้นหนึ่ง นะครับ อาจจะเป็นด้านข้าง นะครับ วิ่งแตะนะครับสองข้าง จับเวลาแล้วทำให้เร็วที่สุด แต่ย้ำว่าอยากให้แตะที่เส้นเลยนะครับ คือมือแตะเลย เพื่อให้เราฝึกในการที่รับลูกต่ำแล้วก็เงย รับลูกต่ำแล้วก็เงยขึ้นมาด้วย นะครับ อันนี้มันก็จะได้ในเรื่องของความแข็งแรงของหน้าขาด้วยบวกกับความเร็วด้วยนะครับ พอเอามาใช้จริงมันก็จะคล้ายๆจังหวะแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องการวิ่งคอร์ดเนี่ยเราก็เอา ห้า ข้อที่ผมบอกไปเบื้องต้นน่ะ มาใช้กับการฝึกนะครับ ก็คือ หนึ่ง ในเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับ เราฝึก basic ด้วยการสไลด์ก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวพอเราคล่องเราเร็วขึ้นแล้ว Advanced เดี๋ยวก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับสองก็คือการเข้าไปรับลูกในจังหวะสุดท้ายนะครับ ขอให้เป็นขาข้างเดียวกับมือที่ใช้ถือแร็กเก็ตเสมอ มือที่ใช้เล่นเสมอนะครับ ตีขวาใช้ขวาก้าวในจังหวะสุดท้าย ตีซ้ายใช้ซ้ายก้าวในจังหวะสุดท้ายนะครับสามคือเรื่องของการลงในจังหวะสุดท้ายใช้ด้วยส้นเท้าเสมอนะครับ ลงด้วยส้นเท้าแล้วยันตัวเข้า center นะครับ ลองฝึกดู สี่ ในเรื่องของแร็กเก็ตการถือแร็กเก็ตถือด้วยท่าเตรียมพร้อมนะครับ เราพยายามคิดว่าลูกจะกลับมาหาเราด้วยความเร็วเสมอ ถ้าเราไปคิดว่าแบบรอได้เดี๋ยวมันก็จะไม่ทัน active ไม้ไว้ก่อนยังไงก็ดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายก็คือในเรื่องของ การ movement นะครับ เมื่อเราตีเสร็จถ่ายน้ำหนักตัวเข้าไปยังจุด center แล้วเคลื่อนที่เข้าไปจุด center โดยไม่ต้องรอจังหวะนะครับ ในระหว่างที่เรากำลังมองลูกนะครับ ตีไปปุ๊บเรามองลูกเขาจะเล่นอะไร ให้เรา move เข้า center เลย ยิ่งเร็วยิ่งได้เปรียบ ยิ่งปิดพื้นที่ได้เยอะ นะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับว่าเพื่อนๆทำแล้วมันดีขึ้นไหมนะครับสำหรับหลายๆคนที่บอกว่าเคลื่อนที่ไปไม่ค่อยทันตีลูกกลับมาไม่สวย ลองเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้ได้นะครับ ฝึกบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวก็จะดีขึ้นเก่งขึ้นเอง นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับคนรักแบดนะครับก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆของคุณเริ่มเล่นแบดเริ่มฝึกแบดแบบถูกต้องนะครับ ก็ช่วยกันแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆที่รักการเล่นแบดมินตันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปหน้าผมก็จะนำสาระความรู้เกี่ยวกับแบดมินตันมาให้เพื่อนๆชมกันแบบนี้อีกนะครับ วันนี้ลาไปก่อนไปฝึกกันนะครับ แล้วกลับมาเล่าให้กันฟังด้วยว่าฝึกแล้วได้ผลยังไงบ้างนะครับ เล่นแบดให้สนุกมีความสุขกับการฝึกซ้อม วันนี้ Coach me if you can ลาไปก่อนนะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับ